อ่านี่ฮะทุกคนมา ทะเลเดือดวันนี้ วันนี้เรามาร้านนี้เลย <coughs> คนเยอะ ร้านนี้อร่อยกระต่ายทอง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวม เตี๋ยวไก่ ผมนี่สั่งเส้นหมี่ เนื้อรวม ไปดิชิม รออะไรอ่ะ โอ้ทุกคน เนื้อรวมเนื้อรวม เลยเดือดเลย ผมชอบเป็นคนอันธพาลครับชอบกินเผ็ด
ไหน
อันธพาลชอบเผ็ด คอมเมนต์มาหน่อยดิ คนกินหวานชอบอะไร ชามนี้ หมี่เนื้อรวม ลูกชิ้น โอ้โห ไปดิ ร้านนี้บอกตรงเนื้อแท้ ลูกชิ้นเนื้อแท้ไม่มีแป้ง วิ่งมาเส้นนาเกลือ ตรงข้าม โรงเรียนโพธิศาสตร์ ชื่อร้านกระต่ายทอง เปิดมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี ดูเอ็นเนี่ย มีเอ็นมีเอ็นด้วยเห็นไหม เส้นเป็นไง ชุดมันก็ ชุดแล้วขึ้นจมูกครับคุณผู้ชม เผ็ดด้วย ไปแวะไปผ่านมาของดีของอร่อยพัทยา ไปย้ายๆพวกมึง